สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมจ้าอยู่กับอ่องและนี่ด้วยค่ะทัวร์แบบเสิร์ฟอ่องขึ้นดอยมาใช่ไหมก็คืออยู่ที่หมู่บ้านหล่อโยที่แม่จันที่เชียงรายวันนี้เนี่ยนะครับออกมาเจอคุณผู้ชมทัวร์แบบสุ่มอีกครั้งหนึ่งมีความสนุกมาฝากกันมีแขกรับเชิญมาฝากกันด้วยเชฟอินจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่อ๋องครับ
สวัสดีจ้าเชฟอิน
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
อินเป็นยังไงบ้างเจอกันครั้งที่สามแล้ว
ดีครับ วันนี้คือบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก
จริงแบบเย็นสบาย
ใช
ต่าง่จากกรุงเทพมาก
ถูกต้องนะครับแล้วก็อากาศดีมากอินคือเชฟอินเชฟอินก็ต้องทำอาหารทุกครั้งก็ทำอาหารให้เรากินอินพร้อมไหม
ๆอ่ะ พร้อมครับหิวด้วยจริงๆอ่ะ
อ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วไปลุยกันเลยจ้าเย้
ไปเลย
ตอนตอนรับ
อ่ะตอนย้อนตะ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 เขาเนี่ย
ตอนย้อนตอน ตอน
ชุมชนหล่อโยอยู่ที่ดอยแม่สลองจังหวัดเชียงราย เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีชาวเขาเผ่าอาข่าอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น หล่อเมียอาข่า หรือชาวอาข่าของที่นี่ เรียกหมู่บ้านตัวเองว่าหล่อโย ตามชื่อหัวหน้าเผ่าคนปัจจุบันของชุมชน ความเชื่อ ประเพณี และวิถีชีวิตของชาวอาข่าอาศัยอยู่กับธรรมชาติ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชไม้นานาพันธุ์ที่ชาวบ้านปลูกเอง ที่มีไว้สำหรับดำรงชีพ เป็นอาหารพื้นเมืองท้องถิ่นที่แสนอร่อยอีกด้วย ส่วนการละเล่นของเด็กๆวัยแสนสนก็ยังมีให้เห็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรถเลื่อน ขาโถกเถก หรือการโล้ชิงช้า ซึ่งที่นี่ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวไม่น้อย ด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ลองไปชมกันว่าทั้งพิธีกรและแขกรับเชิญเมื่อได้มาสัมผัสที่หมู่บ้านหล่อโยจะเป็นยังไงกันบ้างครับ
พี่โยฮันจ๋าที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่คือเขาก็จะเป็นคนที่เป็นแบบเป็นชนเผ่าถูกไหมครับ
ครับผม
ชนเผ่าอะไรบ้างครับบนนี้ครับ
ที่นี่เป็นชนเผ่าอาข่า เราจะมีวัฒนธรรม
ครับ
ภาษา และก็วิถีชีวิตยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นอาข่า
ครับชีวิตเป็นเกษตรกรรม
ใช่ครับ
แบบนี้เลี้ยงเองปลูกเองทำเองกินเอง
ปลูก ใช่
ซึ่งบ้านเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นบ้านดินด้วยเหรอครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าที่หมู่บ้านหล่อโยแบบนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะพี่โยฮันนำเลยครับ
อืม ป่ะไปกันดีกว่าครับ
ครับผมไป
หากพูดถึงอาหารของชาวอาข่า ต้องบอกเลยว่าถึงแม้วัตถุดิบจะหาได้ง่ายๆตามรอบๆหมู่บ้าน แต่แอบไม่ธรรมดา เพราะรสชาติฝีมืออร่อยไม่ไหว ทานรอบแรกต้องมีเบิ้ลถึงสอง ซึ่งเมนูเด็ดของที่นี่ก็คือ น้ำพริกอาข่า หรือน้ำพริกมะเขือส้ม ตามด้วยลาบหมูสมุนไพรที่เต็มไปด้วยสมุนไพรชั้นดีจากชาวอาข่า ฟักแฟงดอยต้มหมู ตบท้ายด้วยข้าวดอยที่ปลูกตามบนภูเขา ซึ่งข้าวดอยเป็นข้าวที่มีประโยชน์สูง นำมาหุงให้กลิ่นหอม นุ่ม กินกับอาหารพื้นเมืองของชาวอาข่าแท้ๆ บอกเลยว่าต้องชอบอาหารมื้อนี้ไปอีกนานแสนนานเลยล่ะครับ
และตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่โต๊ะกินข้าวแล้วซึ่งมีอาหารมากมายวางอยู่ตรงนี้พี่โยฮัน
ถูกต้อง
ครับ
จ๋านี่คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขันโตก
อะ
ขันโต
ขันโตกอาหารอาข่า
ก
อาหารอาขาแล้วคือภาชนะเขาน่ารักมาก
น่ารักมาก
ครับ
นี่
อันนี้เป็นช้อน
ช้อนเนาะ
ใช
ไม้ไผ่ครับ
่
เวลาเรามาเราก็สั่งก็จะได้เป็นชุดแบบนี้เลย
จะได้แบบนี้ครับถ้าใครไม่สั่งก็ไม่ได้กิน
แล้วเราเลือกได้ไหมว่ากับข้าวอะไรบ้างหรือแล้วแต่ว่าวันนั้นมีอะไร
อืม
วันนั้นมีอะไรแล้วก็แต่ละฤดูกาลของผักที่เกิด
จ้ะ
อื
ในชุมชน
ครับ
ม
มันต่างกัน
ไข่มีเนื้อเนาะมี
อ่า ใช
ต้มต้มมีผัดผัก
่
แล้วก็มีน้ำพริกอาข่า
มีน้ำพริกอาข่าน้ำพริกอาข่าแตกต่างจากน้ำพริกอื่นยังไงครับ
เราจะใช้พริกที่ปลูกบนดอย
อืม
แล้วก็เอามาเผา
จ้ะ
อือหือ
แล้วก็เอามะเขือเทศไปเผา
จ้ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญมันจะมีเครื่องเทศตัวหนึ่งที่บ้านผมเขาเรียกว่าเชกู
อะไรนะพี่
เช็คอยู่
เชกู
เช็คกู
ครับนั่นจะมีความเผ็ดความหอมเนาะ
อ
โอเค
แล้วมันืจะมีเอกลักษณ์รสชาติมันก็จะอร่อย
ม
เย้วันนี้นะครับสนุกสนานมากๆเลยน้องอิน
ถูกต้องสนุก
นะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับกับพี่โยฮันนะครับผู้นำหมู่บ้านหล่อโยจ้าขอบคุณ
ขอบคุณคร
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ับ
และที่สำคัญต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัั
บ
บ
กลับมาเจอกันใหม่นะครับในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนแล้วก็ทัวร์แบบสุ่มนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ